สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง ScienceCloud Podcast สำหรับคนไม่มีเวลาตามข่าววิทยาศาสตร์และผมเฮียฮกครับ จะพาคุณไปอัปเดตข่าวเช่นเคย ดาวเทียมนะฮะ THEOS 2A ของคนไทยเรานะตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมนะฮะว่าไปอยู่ตรงไหนนะต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่านะดาวเทียมขนาดเล็ก THEOS 2A เป็นดาวเทียมสำรวจทรัพยากรนะที่ผลิตโดยฝีมือวิศวกรไทย ซึ่งจะถูกส่งนะไปด้วยจรวดที่ชื่อว่า PSLV Polar Satellite Launch Vehicle นะซึ่งนะในช่วงท่อนที่3เนี่ยประสบปัญหากลางอวกาศทำให้ตอนนี้เราไม่สามารถติดต่อกับตัวจรวดนะแล้วก็ THEOS 2A ได้ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ 12 มกราคมนะเวลา 10:17 น.นะตามเวลาของอินเดียหรือ 11:47 น.ตามเวลาในประเทศไทยนะเที่ยวบินที่ชื่อว่า PSLV C62 นะได้ออกจากแท่นปล่อยจรวดศูนย์อวกาศสาติชทาวันโดยจรวดนะก็จะนำพาดาวเทียมไปทั้งหมด 16 ดวงนะประกอบด้วย EOSN1 นะหรืออันเวชาขององค์การวิจัยอวกาศแห่งอินเดียนะพร้อมกับผู้โดยสารนะอีก 15 ดวงนะก็คือเราในนั้นด้วยก็คือ THEOS 2A ของ GISTDA นี่แหละโดยเจ้าเที่ยวบินอวกาศ PSLV C62 เนี่ยนะก็ทั้งหมดจะมีการบินทั้งหมด 4 ระยะโดยในระยะแรกเนี่ยเดินทางไปอย่างปกติจนกระทั่งถึงเวลาเที่ยง 5 นาทีนะซึ่งเป็นเวลาที่ดาวเทียมหลักเนี่ยของ EOSN1 เนี่ยของอินเดียเนี่ยจะต้องเริ่มกระบวนการแยกตัวออกจากจรวดเนาะแล้วก็เข้าสู่วงโคจรแตกกลับนะไม่สามารถที่จะยืนยันสถานะการปล่อยได้จนกระทั่งเวลาเที่ยง 24 นาทีองค์การวิจัยอวกาศแห่งอินเดียเนี่ยก็ได้แถลงว่า เที่ยวบิน PSLV C62 เนี่ยนะระหว่างช่วงที่จบการเผาไหม้เชื้อเพลิงในช่วงที่3เนี่ยเส้นทางการบินเกิดความผิดปกติและกำลังวิเคราะห์หาสาเหตุและเขาจะแถลงรายงานฉบับเต็มให้ฟังอีกครั้งซึ่งตอนนี้นะฮะตอนที่เราอัดรายการกันอยู่เนี่ยเรายังไม่เห็นรายงานฉบับเต็มนะฮะก็ในวันที่ออกอากาศเนี่ยอาจจะเห็นรายงานฉบับเต็มกันแล้วซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยแล้วก็ดาวเทียม THEOS 2A ของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าสู่วงโคจรได้ตามแผนนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าระบบพวกประกันภัยอวกาศและเรื่องราวอื่นๆเนี่ยเราจะทำอย่างไรกันดีจะมีการรับผิดชอบอย่างไรแต่สิ่งหนึ่งที่เสียไปแล้วแน่นอนก็คือเสียโอกาสนะแล้วก็เสียเวลาเนาะถ้าจะต้องมาผลิตใหม่และปล่อยใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่าเจ้าดาวเทียม THEOS 2A ตัวนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในดาวเทียมเสริมเนาะในโครงการ THEOS 2ที่มีมาตรฐานในระดับอุตสาหกรรมนะผลิตโดยทีมวิศวกรดาวเทียมของไทยกว่า 20 คนร่วมกับบริษัท Surrey Satellite Technology แห่งสหราชอาณาจักรด้วยนะครับซึ่งจะมาช่วยในการสำรวจทรัพยากรนะน้ำท่วมภัยพิบัติต่างๆนะก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย มีคำกล่าวที่ว่าพวกเราทุกคนนั้นล้วนเกิดมาจากละอองของดวงดาวคำพูดเหล่านี้ก็ไม่ได้เกินจริงสักเท่าไหร่นะเพราะว่าธาตุที่สำคัญที่เป็นองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนออกซิเจนหรือไนโตรเจนเนี่ยล้วนถูกประกอบนะแล้วก็ปรุงสุกภายในเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดยักษ์นะของดาวฤกษ์ก่อนที่จะถูกพัดพาออกสู่อวกาศเพื่อก่อตัวเป็นดาวเคราะห์และก่อกำเนิดเป็นสิ่งมีชีวิตต่อไปนักดาราศาสตร์เนี่ยเขาเชื่อว่ากลไกการส่งต่อธาตุชีวิตเหล่านี้นะเกิดจากแสงดาวที่มีพลังมหาศาลคอยผลักดันเม็ดฝุ่นให้กลายเป็นลมดาวหรือที่เราเรียกว่า Stellar Winds นะครับโดยพัดพาออกไปไกลสู่อวกาศกันไกลโพ้นแต่งานวิจัยล่าสุดบอกว่าเราอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่าเพราะว่าทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีชาร์เมอร์นะฮะประเทศสวีเดนได้ใช้กล้องโทรทัศน์ VLT ของหอดูดาว ESO ในประเทศชิลีสำรวจดาวฤกษ์ที่ชื่อว่า R Doradus ซึ่งเป็นดาวยักษ์แดงที่อยู่ห่างจากเราไปประมาณ180ปีแสงโดยดาวดวงนี้เนี่ยกำลังเป็นช่วงบั้นปลายของชีวิตของมันซึ่งเป็นช่วงที่ดาวเนี่ยควรจะกำลังพ่นมวลสารและธาตุต่างๆออกมาอย่างหนักหน่วงนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ทีมวิจัยคนนี้เขาพบเจอเขาบอกว่าเมื่อเราซูมดูใกล้ๆแล้วเนี่ยพบว่าเม็ดฝุ่นรอบดวงดาวพวกนี้มีขนาดเล็กเกินไปตามทฤษฎีเดิมนะพวกแสงจากดาวฤกษ์เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับลมนะที่เป่าเม็ดฝุ่นพวกนี้ให้เคลื่อนที่ออกไปแต่การค้นพบครั้งนี้บอกว่าเม็ดฝุ่นของดาวอาดูรอดัสตัวนี้นะฮะซึ่งประกอบด้วยซิลิเกตกับอลูมินานั้นเนี่ยเล็กจิ๋วเกินกว่าที่แรงดันจากแสงดาวเนี่ยจะผลักมันหลุดออกไปยังอวกาศอันไกลโพ้นได้นักดาราศาสตร์ผู้นำทีมวิจัยเลยกล่าวไว้ว่าเราเคยเข้าใจว่าเราเนี่ย รู้เรื่องพวกนี้ดีแล้วแต่กลับกลายเป็นว่าเราอาจจะคิดผิดแต่สำหรับนักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยการค้นพบว่าตัวเองผิดนี่แหละคือผลลัพธ์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดเมื่อค้นพบว่าเราผิดก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาใหม่ว่าแล้วอะไรกันล่ะที่เป็นปัจจัยในการพัดพาธาตุแห่งชีวิตเหล่านี้ให้กระจายไปทั่วทั้งจักรวาล ไมโครพลาสติกนะฮะเป็นภัยเงียบที่เร่งนะวิกฤตโลกร้อนนะครับงานวิจัยล่าสุดตีพิมพ์ใน Journal of Hazardous Material Plastic ได้เปิดเผยข้อมูลว่าบทบาทของไมโครพลาสติกต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศนั้นเนี่ยเป็นปัจจัยที่เราไม่เคยมองมาก่อนหรือถูกมองข้ามนะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเจ้าพลาสติกจิ๋วพวกนี้กำลังไปปั่นป่วนกระบวนการทางธรรมชาตินะที่เราเรียกว่าการปั๊มคาร์บอนชีวภาพซึ่งเป็นกลไกที่สำคัญนะในการถ่ายเทคาร์บอนจากชั้นบรรยากาศลงสู่ทะเลลึกซึ่งพวกมันเนี่ยอาจไปรบกวนกระบวนการตัวนี้นะและก่อให้เกิดสภาวะที่เรียกว่า plastic sphere ซึ่งเป็นคำศัพท์ใหม่ที่หมายถึงการที่เชื้อจุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยเข้าไปยึดเกาะนำผิวไมโครพลาสติก สร้างเป็นอาณานิคมฟิล์มบางๆนะหรือเรียกว่าไบโอฟิล์มเนี่ยซึ่งเจ้าชุมชนจุลินทรีย์บนพลาสติกพวกนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับวงจรของคาร์บอนและไนโตรเจนซึ่งนักวิทยาศาสตร์เขาเนี่ยก็กังวลว่าพวกมันเนี่ยอาจส่งผลต่อสมดุลของก๊าซเรือนกระจกโดยในงานวิจัยนี้นะเขาก็บอกว่ามหาสมุทรเนี่ยคือแหล่งกักเก็บคาร์บอนที่ใหญ่ที่สุดของโลกและไมโครพลาสติกเนี่ยกำลังทำลายเกราะป้องกันตามธรรมชาตินี้การต่อสู้กับขยะพลาสติกจึงไม่ใช่เรื่องของความสะอาดเท่านั้นแต่คือส่วนหนึ่งของการต่อสู้กับภาวะโลกร้อนซึ่งต้องบอกว่าปีปีหนึ่งเนี่ยนะฮะเราเนี่ยผลิตพลาสติกมากกว่า400ล้านตันต่อปีและครึ่งหนึ่งนะของขยะพลาสติกพวกนี้เป็นพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งและที่น่าเศร้าก็คือมีเพียงปริมาณไม่ถึง 10% เท่านั้นนะที่ถูกนำกลับมารีไซเคิลซึ่งหากไม่มีมาตรการการยับยั้งนะตัวเลขการผลิตเนี่ยอาจพุ่งสูงขึ้นกว่าเดิมถึง3เท่าภายในปี 2560 ซึ่งเท่ากับว่าเรากำลังเติมเชื้อเพลิงให้กับภาวะโลกร้อนอย่างไม่หยุดยั้ง นวัตกรรมใหม่นะเสริมเกราะสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับโลกของเรานะเมื่อองค์กรสหประชาชาติบอกว่ามีประเทศนะอย่างน้อย68ประเทศแล้วก็มีประชากรอย่างน้อยเนี่ย318ล้านคนกำลังตกอยู่ในภาวะอดอยากอย่างรุนแรงเนื่องจากความยากจนเนาะความขัดแย้งและยังเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของภัยแล้งโรคพืชและก็ความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศอีกด้วยโดยนักวิจัยนะจากวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์เจคอบมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานดิเอโกนะฮะได้คิดค้นสารเคลือบป้องกันพืชแบบพ่นนะซึ่งมันจะทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันให้กับพืชโดยพืชก็เหมือนกับคนเรานะฮะมันก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อแบคทีเรียและเกิดโรคต่างๆได้อย่างเช่นโรคจุดด่างที่มักจะเกิดขึ้นกับพวกพืชอย่างมะเขือเทศโรคแผลเน่านะที่มักจะเกิดขึ้นในพวกแอปเปิลและพีชหรือโรคใบไหม้ที่มักจะเกิดในพวกแตงโมแตงกวาฟักทองพริกมะเขือเทศมะเขือยาวและยิ่งประกอบกับสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนะทำให้แบคทีเรียเหล่านี้สามารถกระจายตัวได้ไกลขึ้นนะจากพื้นที่ที่เคยมีอุณหภูมิต่ำและไม่เอื้ออำนวยต่อการระบาดมาก่อนก็กลับพบว่ามีการระบาดเกิดขึ้นโดยทีมวิจัยนะฮะก็เลยได้ทำการวิเคราะห์นะแล้วก็พัฒนาโพลิเมอร์สังเคราะห์ที่มีหมู่เคมีประจุบวกนะและก็ปรับกระบวนการสังเคราะห์ให้สามารถทำงานในน้ำได้ทำให้พวกเขานะฮะได้รับโพลิเมอร์ชนิดหนึ่งที่ยอมให้ก๊าซผ่านได้โดยชื่อของมันก็คือโพลีนอร์บอนีนนะซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อพืชแต่พวกมันเนี่ยสามารถทำให้เยื่อหุ้มเซลล์ของแบคทีเรียก่อโรคหลายชนิดอ่อนแอลงได้ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะโพลิเมอร์เนี่ยมักถูกสังเคราะห์แล้วก็เป็นพิษต่อพืชแต่สิ่งที่ทีมวิจัยนี้ได้ทำนั้นแตกต่างออกไป คือการสร้างพอลิเมอร์ในสภาวะบัฟเฟอร์ในน้ำทำให้สามารถพัฒนาเป็นสเปรย์ที่เข้ากันได้กับพืชและสามารถละลายพอลิเมอร์ในความเข้มข้นที่เหมาะสมกับพืชนะและก็ฉีดพ่นได้ทันทีและสิ่งที่ทำให้น่าประหลาดใจขึ้นไปอีกนะฮะเพราะว่าทีมนักวิจัยเนี่ยเมื่อได้ทำการทดลองจริงเขาพบว่าไม่จำเป็นที่จะต้องพ่นทั้งต้นนะเพียงพ่นแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งแต่กลับปกป้องได้ทั้งต้นโดยนักวิจัยนะเขาได้ตั้งสมมติฐานว่าการฉีดพ่นพอลิเมอร์เนี่ยอาจจะไปกระตุ้นนะการตอบสนองต่อความเครียดของพืชทำให้พืชเนี่ยเกิดการเพิ่มขึ้นของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ในใบซึ่งไม่เป็นอันตรายนะแต่ว่ามีบทบาทในการกระตุ้นกลไกการป้องกันอื่นๆของพืชและนอกจากนั้นนะฮะนอกจากจะต้านทานแบคทีเรียได้แล้วนะมันยังเป็นความหวังใหม่ของเกษตรกรนะเพื่อให้พืชเนี่ยทนทานต่อภัยแล้งเพราะว่าพอลิเมอร์ตัวนี้นะฮะช่วยเพิ่มความทนทานต่อความแล้งอย่างมีนัยสำคัญเลยนะเมื่อเทียบกับพืชที่ไม่ได้รับการพ่นหลังจากต้นไม้เนี่ยได้ถูกอดน้ำเป็นเวลา4วันพืชที่ไม่ได้รับการเคลือบเนี่ยจะมีอาการเหี่ยวเฉาลงไปขณะที่พืชที่ได้รับการเคลือบเนี่ยยังคงแข็งแรงดีนักวิจัยเชื่อว่านะพอลิเมอร์พวกนี้ก็คือเป็นเปรียบเสมือนชุดกันหนาวสำหรับพืชที่จะลดการสูญเสียน้ำจากใบพร้อมทั้งช่วยปรับปรุงการตอบสนองในความเครียดนั้นในระดับโมเลกุลเลยทีเดียวซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งนะฮะในยุคที่ภัยแล้งเกิดขึ้นถี่และรุนแรงแบบนี้ เมื่อเราเป็นนางพญาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องหาอาหาร งานวิจัยล่าสุดนะที่ตีพิมพ์ในวารสารนะฮะ Proceedings of National Academy of Science นะฮะเมื่อวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมานี่เองได้พบนะกับเรื่องราวทางกายภาพใหม่ที่น่าสนใจนะโดยนักวิจัยเนี่ยเขาพบว่าลิ้นนะฮะซึ่งเป็นอวัยวะในการดูดกินน้ำหวานของผึ้งนางพญานั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพในการดูดน้ำหวานต่ำกว่าผึ้งงานเป็นอย่างมากโดยในการศึกษานะครับผึ้งหึ่งนะหรือว่าผึ้งบัมเบิลบีเนี่ยในชนิด Bombus terrestris นะครับจำนวน 99 ตัวโดยเขาได้เปรียบเทียบนะระหว่างนางพญากับผึ้งงานโดยทีมวิจัยนะจากมหาวิทยาลัยซุนยัตเซนจากประเทศจีนเนี่ยเขาใช้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนส่องดูโครงสร้างลิ้นของผึ้งนะและพบว่าแม้ว่านางพญาเนี่ยจะมีตัวขนาดที่ใหญ่กว่าและมีลิ้นที่ยาวกว่าผึ้งงานแต่ทว่าลิ้นของนางพญาเนี่ยมีขนนะที่ใช้ในการยึดเกาะของเหลวเนี่ยน้อยกว่าผึ้งงาน โดยผลการวิจัยนี้นะก็ชี้ว่านางพญาผึ้งเนี่ยมีประสิทธิภาพในการเก็บน้ำหวานต่ำกว่าผึ้งงานอย่างเห็นได้ชัดนี่จึงเป็นหนึ่งในปัจจัยนะที่ช่วยอธิบายเรื่องราวของการแบ่งหน้าที่ในสังคมผึ้งซึ่งการดำเนินชีวิตนะฮะในช่วงฤดูใบไม้ผลินะนางพญาผึ้งเนี่ยตื่นจากการจำศีลเธอนะจะต้องออกไปหาอาหารเองนะเพื่อประทังชีวิต และเมื่อเริ่มเข้าที่เข้าทางนะเริ่มออกไข่ไข่เริ่มฟักออกมาเป็นผึ้งงานเธอก็จะส่งมอบหน้าที่การหาอาหารเนี่ยให้กับผึ้งงานทันทีซึ่งจากการค้นพบนี้นะก็ยิ่งเป็นสิ่งยืนยันนะให้เราได้รู้ว่านอกจากภาระที่นางพญาต้องดูแลตัวอ่อนแล้วเนี่ยโครงสร้างทางร่างกายที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการเก็บน้ำหวานเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยล่ะที่ทำให้เกิดการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนในรังผึ้งซึ่งการมาส่องลิ้นส่องอะไรอย่างนี้นะฮะก็เป็นปัจจัยสำคัญนะก็เป็นอีกหนึ่ง เรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าอนาคตเนี่ยเราเนี่ยอาจจะได้มาวิเคราะห์ว่าผึ้งชนิดไหนเนี่ยมีความสามารถในการเก็บน้ำหวานที่ดีทำให้พวกเกษตรกรที่เขาเลี้ยงผึ้งเนี่ยอาจจะได้เลือกนะและพัฒนาสายพันธุ์ของผึ้งที่เหมาะกับการทำเป็นผึ้งน้ำหวานก็ได้ เมื่อผึ้งนะครับได้รับสิทธิ์คุ้มครองตามกฎหมายเป็นครั้งแรกของโลกนะ ผึ้งนะในป่าเปรูนะเป็นแมลงชนิดแรกนะที่ได้รับสิทธิ์ตามกฎหมายในข้อบัญญัติท้องถิ่น2ฉบับนะที่ให้สิทธิ์แก่ผึ้งกลุ่มนี้นะอย่างน้อยๆนะ175ชนิดนะที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรมและจิตวิญญาณต่อชนพื้นเมืองอีกทั้งพวกมันเนี่ยยังมีหน้าที่ในการรักษาระบบนิเวศป่าฝนให้สมบูรณ์ในเมืองซาติโพนะภาคกลางของประเทศเปรูนะได้ผ่านกฎหมายฉบับแรกที่เขาเนี่ยให้สิทธิ์ทางกฎหมายแก่ผึ้งที่อาศัยอยู่ในเขตสงวนชีวมณฑลอาวิเรริวาเรมโอ้โหชื่อยากเหมือนกันนะนอกจากนั้นก็ยังมีผึ้งนะในเมืองนาอูตาภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเปรูนะก็ได้รับสิทธิ์นะเช่นเดียวกันซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของธรรมชาติของโลกเลยล่ะที่แมลงเนี่ยได้รับสิทธิ์ทางกฎหมายอย่างเป็นทางการและเปรูเนี่ยก็เป็นที่อยู่อาศัยของผึ้งนะชนิดที่เก่าแก่ที่สุดในโลกแล้วถ้าถามว่าผึ้งเนี่ยได้รับสิทธิ์อะไรบ้างนะพวกมันนะได้รับสิทธิ์ที่จะดำรงอยู่และเจริญเติบโตพวกมันมีสิทธิ์ที่จะรักษาประชากรเนี่ยให้มีสุขภาพที่ดีพวกมันมีสิทธิ์ในการมีถิ่นที่อยู่อาศัยที่สมบูรณ์ปราศจากมลพิษและพวกมันมีสิทธิ์ที่จะมีสภาพภูมิอากาศที่เสถียรทางนิเวศวิทยาพวกมันมีสิทธิ์ที่จะฟื้นฟูวงจรธรรมชาติของพวกมันและพวกมันมีสิทธิ์ในการได้รับการคุ้มครองทางกฎหมายในกรณีที่ถูกคุกคามหรือได้รับอันตรายและที่สำคัญคือเฮ้ยแล้วผึ้งมันจะมาฟ้องร้องเองมาขึ้นศาลเองหรอไม่ใช่เพราะว่ามนุษย์เนี่ยสามารถฟ้องร้องในนามของผึ้งได้แล้วก่อนหน้านี้ครับก็เคยมีกฎหมายที่คล้ายๆกันนะแต่ว่าเป็น การฟ้องร้องในนามของธรรมชาติ เช่น การฟ้องร้องในนามของแม่น้ำในนามของป่าในนามของภูเขา แต่นี่นะก็ถือเป็นครั้งแรกนะที่เราสามารถที่จะฟ้องร้องในนามของแมลงได้ อย่างที่เราทราบกันดีนะว่าผึ้งเนี่ยก็เป็นแมลงที่ผสมเกสรที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพืชผลที่มีวิวัฒนาการมาร่วมกันอย่างในป่าอเมซอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะกว่า 80% นะของพืชผสมเกสรในป่าอเมซอนเนี่ยก็ต้องอาศัยผึ้งนะฮะรวมถึงพวกพืชเศรษฐกิจด้วยอย่างเช่นพวกกาแฟ คาเคานะอะโวคาโดเราวันนี้ก็น่าสนใจมากเลยนะฮะข่าวเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอันสุดท้ายที่เราสามารถฟ้องร้องแทนสัตว์ป่าได้นะน่าสนใจเลยนะฮะเพราะว่าพวกมันก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตเนาะมีสิทธิ์ที่จะ ขยายเผ่าพันธุ์มีสิทธิ์ที่จะมีบ้านมีที่อยู่อาศัยมีอาหารเนาะที่ดีนะครับและยิ่งสำคัญเลยกับผึ้งเนี่ยที่อาจจะมีคำพูดที่บอกว่าถ้าเราขาดผึ้งไปภายในไม่กี่วันไม่กี่เดือนเนี่ยนะคนเราจะสูญพันธุ์เพราะว่าแหล่งอาหารหมดนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าสัตว์พูดไม่ได้เนาะถ้ามีคนที่สามารถที่จะพูดแทนมันได้นะและยิ่งมีกฎหมายที่รองรับแบบนี้แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียวนะครับเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมรายการของเราก็ต้องการกำลังใจในการสนับสนุนนะฮะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับวันเด็กไปเที่ยวที่ไหนมานะลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะแล้วก็ฝากติดตามรายการของเราด้วยนะเดี๋ยวจะเริ่มมีรายการใหม่ๆเนี่ยเข้ามาในรายการของเราแล้วนะฝากติดตามกันไว้ให้เหนียวแน่นหนึบเหมือนเดิมนะครับอยากดูรายการอะไรชอบอะไรแบบไหนนะคอมเมนต์บอกกันมาได้เราจะได้ทำตามที่พวกคุณเนี่ยต้องการนะสำหรับวันนี้ข่าวหมดแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ